สวัสดีทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปในช่องน้าหมอpayakornกัน แล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนช่องของน้าโดยการไม่กดข้ามโฆษณากันนะคะ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการย้ายของ ดาวพระราหู จะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีมิถุนบ้าง การดูก็เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว เป็นการอ่านการโคจร การโยกย้ายของดวงดาวในแต่ละเดือน จะทำให้บางคนก็ตรง บางคนก็ไม่ตรงนะคะ และการที่เตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมอยู่อีก สิ่งที่เตือนน่ะให้ถือว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนน่ะจะได้ระมัดระวังกัน ขอแนะนำหลักธรรมะที่เช่น หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ มรรคมีองค์แปด หรือหลักธรรมะที่ทุกคนเคยได้ยินมาเนี่ยให้นำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เพราะว่าหลักธรรมะเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาและความทุกข์ต่างๆได้ ดาวพระราหูเนี่ย จะมีการย้ายวันที่สิบเจ็ด เอ่อ จะมีการย้ายจากราศีเมษมาที่ราศีมีนเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติทางด้านโหราศาสตร์เนี่ยก็มีอยู่ว่ามัวเมาให้ทายราหู ดาวพระราหูเนี่ยมี เอ่อ เป็นดาวแห่งธาตุลม ก็จะเป็นคนที่ว่าเขาเรียกนะ จะทำอะไรก็มีความรวดเร็ว คล่องแคล่ว แปรปรวน เปลี่ยนแปลง มีความสามารถรอบตัว มีการกระทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยความว่องไวและรวดเร็ว และอิสระ ด้านดีก็มีนะคะ คือดีในการตรวจสอบจับผิด ช่างสังเกต มีปฏิภาณไหวพริบสูง รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมบุคคล เก่งในการคาดการณ์ การประมาณการในอนาคต เหตุการณ์ล่วงหน้า สามารถทำงานด้านรุกและรับได้เป็นอย่างดี ทำงานเร็ว ต้องมีมูลเหตุของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชอบช่วยเหลือ รักษาผลประโยชน์ และอำนาจได้ดี ชิงดี ชิงเด่น จริงจัง ท้าทาย ส่วนด้านเสียคือจะเป็นคน เอ่อ หูเบา บ้ายอ หลงอะไรง่าย เชื่อคนง่าย โมโหร้าย บ้าอำนาจ หงุดหงิด ไร้เหตุผล ชอบอบายมุขทุกชนิด ถ้าในส่วนของอวัยวะคือหน้าแข้ง น่อง ข้อเท้า โรคภัยคือโรคลมทุกชนิด ลมแน่น จุกเสียด ภูมิแพ้ อาหารเป็นพิษ พิษสุราเรื้อรัง อุบัติเหตุจากที่สูง เครื่องบินตก ถูกวางยาพิษ แล้วก็ระวังเรื่องของเขาเรียกสัตว์ที่มีเขี้ยวงาด้วยนะคะ แล้วก็พวกแมลงสัตว์กัดต่อย ผึ้งต่อแตน และส่วน สัตว์ก็คือหนู ปลวก แมลงสาบ มอด ถ้าในเรื่องของอาชีพแล้วก็จะเกี่ยวเรื่องวงการบันเทิง สื่อสารมวลชน เทคโนโลยี สื่อออนไลน์ งานทางการเมือง ผู้มีอิทธิพล หรืออาชีพที่ทำเกี่ยวกับความรู้สึก จิตวิญญาณของมหาชน อันเป็นผลนำมาสู่ความเชื่อถือ ความเชื่อมั่น ความศรัทธา เช่น นักพยากรณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะ จะเป็นไพ่ยิปซีหรืออะไร ที่เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์นะคะ ตัวเลขก็ได้ แล้วก็มีร่างทรงหรืออาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการนั่งสมาธิไลฟ์โค้ชทั้งหลาย แล้วก็มีอีกหลายอาชีพที่เกี่ยวกับดาวพระราหูนะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง ทีนี้ดูกันว่าชาวราศีมิถุนเนี่ย มีอ่าเขาเรียกว่า มีอะไรบ้างที่ดาวพระราหูจะย้าย ทีนี้นะอยากดูนี่ก่อน ลัคนาเวลาเกิด อันนี้เป็นการประมาณคร่าวๆดูนะคะ ว่า ถ้าเกิดเวลาเนี้ยจะเป็น ลัคนาอะไร อันนี้เป็นการยกตัวอย่างฟัง คุณที่เกิดช่วง สิบห้า มิถุนายนถึง สิบห้า กรกฎาคมเนี่ย วันที่เกิดคือราศีมิถุนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดช่วงประมาณตีห้า ถึง เจ็ดโมงเช้าก็ยังเป็นมิถุนอยู่ ถือว่าคุณเป็นลัคนามิถุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เวลาคุณราศีอะไรก็คุณดูที่ ราศีมิถุนได้เลย ส่วนบางคนเนี่ยเกิดช่วง สิบห้า มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมนี่ก็ วันที่เกิดเนี่ยก็จะอยู่เรื่องของราศีมิถุนอยู่ใช่ไหมคะ แต่เป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอดูเวลาตกฟากแล้วเนี่ย ถ้าประมาณที่ตีสามถึงตีห้าเนี่ย คุณจะเป็นลัคนาราศีพฤษภ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาดู ดวงอะไรเนี่ย ที่ไหนก็ได้ค่ะ ดูทั้งสองราศีมิถุนกับพฤษภ เพราะว่าตัวตนของคุณน่ะ จะมี เขาเรียกนิสัยหรืออะไรเนี่ย มีความเป็นมิถุนส่วนหนึ่ง แล้วก็พฤษภส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ไปดู ให้ไปดูในของแต่ละเคส แต่นี่ก็เป็นการประมาณการคร่าวๆให้ ว่าจะเป็นตามนี้ ก็คือยังมี คือบางคนเนี่ย พอมีเวลาตกฟากมาวางดวงดูลัคนาแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าดวงคนหนึ่งอ่ะมีถึงสองลัคนา บางคนก็มีแค่ลัคนาเดียว อันนี้ก็เป็นที่สังเกตนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า ราศีมิถุนเนี่ย ดาวพระราหูเนี่ย ย้ายมาที่เรือนอะไรกัน ต้องบอกก่อนว่าดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนของเรือนสุภะ ย้ายมาที่เรือนกัมมะ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยจะย้ายที่เรือนกัมมะ ของคุณน่ะจะอยู่ตำแหน่งนี้เป็นเวลา หนึ่งปีครึ่ง พอมาอยู่ตรงตำแหน่งนี้เลยมองว่า คือ การงานของคุณน่ะจะมีความเจริญก้าวหน้า เช่น ก่อนหน้านี้ ความขยันของคุณเอง ความตั้งใจของคุณน่ะ ที่คุณตั้งใจทำมาเนี่ย จะส่งผลคุณเนี่ยมีความสำเร็จ เกิดขึ้น และในช่วงระยะหนึ่งปีครึ่งอ่ะ คุณอาจจะมีการเดินทางไปดูงานต่างประเทศก็ได้ หรือเดินทางต่างประเทศก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของงาน แล้วก็มีผู้ใหญ่ เอ่อ ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณอยู่ในระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะคะ แล้วก็ รวมถึง เทพเทวาทั้งหลายก็จะปกป้องคุ้มครองตัวคุณ วงเล็บ คุณก็ต้องเป็นคนที่คณะอยู่ในศี อยู่ในศีลธรรมอันดีงาม คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ทำก็ได้ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย อันเนี้ยเทพเทวาจะปกป้องคุ้มครองตัวคุณนะคะ แล้วก็ก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นก็ถือว่าราหูมาอยู่ตำแหน่งที่ดีแล้วกันสำหรับเรื่องของการงานของคุณ และบางคนเนี่ยอาจจะได้ทำงานที่ตัวเองรักตัวชอบได้นะ ในระยะหลังปีครึ่ง อันนี้ขอไปดูตามหน้างานนะ เพราะว่าก็ไม่ใช่ว่าราศีมิถุนซะทุกคนนะคะ ที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามา บางเคสเนี่ยอาจจะเป็นมีปัญหาบ้าง ที่มองว่าปัญหาบ้าง ต้องดูว่าพื้นชะตาเดิมของเราเนี่ย พระราหูอ่ะอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือไม่ดีหรือเปล่า แต่ถ้าใครเนี่ยมีแนวโน้มว่ามีจะมีความวุ่นวายอะไรมากมายเกิดขึ้นกับในเรื่องของงานตัวเองเนี่ย โทษนะคะ ให้ตั้งสติให้ดี ใจเย็น อดทนในการแก้ไขปัญหานั้นๆ เพราะปัญหาทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกหมด แต่บางปัญหาเราต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข คืออย่าใจร้อน ให้ตั้งใจ อ่า คือถ้าเป็นตั้งใจทำงานที่สุด นะคิดว่าปัญหาต่างๆ พวกคุณก็สามารถที่จะแก้ไขกันได้ ก็ไปฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกัน ขอบคุณค่ะ